Baby GOOD.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Baby GOOD นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำจุดเบิกรถนะฮะซึ่งจุดเบิกรถในเกม Rust นั่นเองนะครับก็จะเป็นไงเนี่ยก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ Rust Editor นะฮะเพื่อเราจะมีสัญลักษณ์รูปนี้นั่นเองใช่แล้วครับเราจะมีสัญลักษณ์นี้ถึงเราจะสามารถทำได้นั่นเองนะครับมันจะทำได้ใน Rust Editor ไม่สามารถทำในเลนได้นะฮะ ก็เห็นแล้วนะฮะเลนมันเป็น map การเล่นนะฮะ โอเคส่วน Rust Editor ก็คือ map สร้างแล้วก็เล่นใช่โอเคเรามาต่อเลยเข้าในเรื่อง นะขั้นตอนแรกนะฮะวิธีทำเราก็กดไอ้นี่นะฮะ ไอ้สี่เหลี่ยมนี่นะ โอเคเมื่อเรากดแล้วนะฮะเราก็จะเป็นหน้าจออิสระ อิสระนะฮะสามารถไปได้ไกลมากเลยนะโอเคเรามาเข้าเรื่องเลยหลายเรื่องละ ให้เรากดตรงนี้นะซ้ายนะฮะเพื่อเปิดกดนะฮะไม่ใช่ลากให้กดนะครับ โอเคเมื่อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็จะมีหลายอย่างให้เลือกเลยนะฮะแต่ อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนั่นเองเรามาดูที่ trigger box นั่นเองนะฮะ trigger box นี่แหละไอตัวนี้แหละที่เราจะมาใช้ในวันนี้โอเคแล้วก็กด spawn เลยนะฮะเห็นลูกศรไหมฮะมันก็จะ spawn ตรงลูกศรนะ ปิ้ว นะโอเค ผมก็จะ นี่นะฮะ command ตัวแรกนะครับมันก็จะเป็น command ที่แสดงรูปรถนั่นเอง เพื่อแสดงดูจุด เบิกรถน่ะใช่ โอเค มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์โหมดอะไรพวกนี้นะให้เรากดตกลงไปเลย กดจะพิมพ์แต่ไม่ต้องพิมพ์นะโอเคมันก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะฮะ โอเคให้เราลบคำว่า tips command นะฮะ no command นั่นเองใช่แล้วฮะ แล้วเราพิมพ์คำว่า down นะฮะ down นะฮะฟังไม่ผิด down นะฮะ นี่นะ D R A W นะครับ down แล้วก็เติมวงเล็บปีกกานั่นเองนะฮะ นี่นะฮะภาษาไทยบ้านเราโอเคแล้วเราก็พิมพ์ในวงเล็บปีกกาเนี่ย คำว่า car ก็คือรถนั่นเองโอเค car นะฮะภาษาอังกฤษ car ซึ่งภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยที่เราจะเขียนโอเคเมื่อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราสามารถปรับขนาด car ได้นะฮะซึ่ง car เป็นอย่างนี้นั่นเองมันก็จะเป็นเล็กขนาดนี้เลยนะ ก็ใหญ่กว่าหัวนิดนึง ใหญ่กว่าหัวคนนิดนึงนะฮะโอเค แล้วก็สามารถปรับขนาดได้นะฮะว่าเราสามารถเอาไอ้สัญลักษณ์รูปรถเนี่ยใหญ่ขนาดไหนจะสามารถใหญ่กว่าตัวคนเป็นล้านเท่าก็สามารถทำได้นะฮะ ซึ่งวิธีทำเนี่ยก็คือเราพิมพ์ในวงเล็บนี่นะคำว่า car ต่อจาก car นะฮะพิมพ์คำว่าดอกจัน ซึ่งขนาดเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะประมาณหนึ่งนะฮะเราก็ผมก็จะเพิ่มประมาณสองนั่นเองมันก็จะใหญ่ ไปหนึ่งเท่านะฮะ โอเคมันก็ใหญ่สองเท่าเลยนะ โอเคมันก็ใหญ่กว่าคนแล้วนะ นั่นเองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเราสามารถขยายให้มันใหญ่กว่านี้ได้นะฮะโอเค มันก็นี่นะ เราก็ save มันก่อนเลย กดตรงนี้ save โอเค save นะ มันยังไม่เสร็จนะฮะ อย่าเพิ่งนะฮะ อย่าเพิ่งรีบร้อน มันยังไม่เสร็จ มันแค่แสดงรูปลักษณ์นั่นเอง แสดงสัญลักษณ์นะ ยังไม่เสร็จนะครับ ให้เรามาแก้ไขต่อ ฮะ เราพิมพ์ต่อจากคำว่าดาวเนี่ย กดนี่นะ กดใต้นี้นะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์คำว่า interaction menu นั่นเอง interaction menu ใช่นะ interaction นะฮะ menu อย่างนี้นะฮะ interaction menu แล้วเราก็เติมวงเล็บปีกกานะฮะ แล้วเราก็พิมพ์ในวงเล็บปีกกาเนี่ยคำว่า request vehicle นะฮะ พิมพ์นี้นะ ไม่งั้นถ้าพิมพ์ผิดเนี่ย มันจะบั๊กนะฮะ แล้วก็วิ เป็นนะ เราไม่ต้องเว้นวรรคนะ พิมพ์ต่อเลย vehicle นี้นะฮะ เรามาดูกันว่ามันได้ผลหรือเปล่านะ ถ้ามันพิมพ์ผิดเนี่ย ก็มันก็จะบั๊กเลยนะ ใช่นะฮะ มันจะบั๊ก อ่ะ นี่นะ ดูชื่อมันก่อนนะโอเค ดูนะว่าจะได้หรือเปล่า โอเคนะฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเค ใช้ได้ แต่ยังไม่เสร็จนะฮะ <laughs> ยังไม่เสร็จ เสกได้ แต่ยังไม่เสร็จนะฮะ คิดว่าเสกได้แล้วเนี่ย โอ้ เสกได้แล้ว ว้าว มันเสร็จแล้ว ว้าว ไม่ใช่ ว้าว ไม่ใช่ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ใน map roleplay นะฮะ คนเนี่ยก็สามารถเสกรถตรงอื่นได้นะ นี่นะ นี่แค่กดที่ตัวสองครั้งก็สามารถเสกรถตรงอื่นได้แล้วนะ นี่นะมันจะเป็นความโกง แต่ผมจะสอนวิธีแก้บั๊กนั่นเอง วิธีง่ายๆนะฮะ มาที่แก้ไขก่อนเลย เราเนี่ยจะ copy ตัวนี้นะฮะ copy นะฮะ copy มันกดรูปรูปบวกนะฮะ ขวามุมนะฮะ ไอ้รูปบวกเนี่ย กดแล้วนะฮะ อย่าเพิ่งเสร็จนะฮะ มันยังไม่เสร็จ เราก็ปรับไอ้ตัว R เนี่ย กดตัว R ให้กลายเป็นตัว S นะฮะ เพื่อเพิ่มขยายนั่นเอง เราก็ขยายนะฮะ ให้มันใหญ่ เท่าไหร่ก็ได้นะ หรือว่าไม่ขยายก็ได้นะฮะ ผมก็จะขยายนะ ให้มันประมาณสี่แล้วกัน โอเค ใหญ่กว่ามานิดนึง โอเค ให้มันเท่านี้นะฮะ แต่ผมจะรู้ได้ไงว่ามันผิด โอเค เราก็ยกขึ้นก่อนนะฮะ ยกขึ้น แล้วเราก็พิมพ์ไอ้ตัวที่เราขยายคอมมานด์ตัวที่สองนะฮะ ก็พิมพ์ลบทั้งหมดเลยนะ ยกเว้นคำว่าโหมด enter นะ อย่าเพิ่งลบ โอเค แล้วเราก็พิมพ์คำว่า interaction menu นั่นเอง นะฮะ interaction มี แล้วก็ new นะฮะ แล้วก็ใส่วงเล็บปีกกานะฮะ แล้วก็พิมพ์ในวงเล็บปีกกาเนี่ย โอ้ย คำว่า min menu นะฮะ เขียนนี้ปะ <laughs> น่าจะเขียนนี้นะฮะ โอเค มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถจะเอาเป็น อย่างอื่นได้นะฮะ อย่างเช่นคำว่า action เนี่ย มันก็จะแสดงรูปพวกท่าทางต่างๆนะฮะ ผมก็จะแสดงเป็นรูปเมนูนั่นเองนะฮะ แต่ยังไม่เสร็จนะฮะ เราเปลี่ยนจากคำว่า enter เนี่ย ให้กลายเป็น exit นะฮะ ก็คือออกหรือเปล่านะ ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค ให้ประมาณเท่านี้นะฮะ ซึ่งไอไอตัว command ตัวที่สองเนี่ย เมื่อเราออกจากไอ command แล้วนะ มันก็จะทำงานนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมแสดงให้ดูเลยนะ ว้าว ดูรถสิ ว้าว เสกรถสิปุ๊บโอเค เสกรถแล้วนะฮะ ดูซิว่ามันจะเสกระยะไกลได้ไหมนะฮะ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะขึ้นเมนูอย่างนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็กด close เมนูไปนะ โอเค นะ คนก็ไม่สามารถเสกรถตรงอื่นได้นะ ถ้าเราไม่ห้ามไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่กดให้ห้ามนะ โอเค ก็วิธีถ้าอยากให้สอนวิธีแบบกดห้ามเสกรถเนี่ย ก็วิธีทำจะเป็นไงเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะนะฮะ มันก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยฮะ กดไลค์เมียวบ๊ายบายนะครับ